สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวน้ำตกนะครับ น้ำตกที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเป็นน้ำตกขนาดกลางที่ตั้งอยู่ตำบลคุระอำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงานะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังขับรถเพื่อไปยังน้ำตกกันอยู่นะครับ ซึ่งถนนที่ผมขับผ่านนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ มีความกว้างประมาณ 2 เมตร ซึ่งดูแล้วจะเป็นถนนเลนเดียวนะครับ รถไม่สามารถที่จะวิ่งสวนกันได้นะครับ ต้องมีคันใดคันหนึ่งหลบเข้าข้างทางเพื่อให้อีกคันหนึ่งไปต่อก่อนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ใกล้จะถึงน้ำตกกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมเริ่มเห็นไม้กั้นข้างหน้าแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะขับเข้าไปยังที่ทำการของน้ำตกแห่งนี้กันเลยนะครับ นี่ครับไม้กั้นขับเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูป้ายแป๊บหนึ่งนะครับ ที่จอดรถเลี้ยวขวา โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาเข้าไปเพื่อที่จะจอดรถนะครับ เดี๋ยวขอเลือกโซนนิดนึง จอดตรงไหนดีนะ โอเค จอดตรงข้างห้องน้ำนี่เลยครับ บรรยากาศของที่นี่จะดูร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ใหญ่น้อยมากมายปกคลุมอย่างหนาแน่นนะครับเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็คือแผนที่นะครับ แผนที่เส้นทางเดินไปยังน้ำตกและเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ และก็บริเวณรอบๆของที่นี่จะมีการวางม้านั่งเป็นหย่อมๆให้เพื่อนๆได้นั่งพักผ่อนนะครับ และนี่ก็คือห้องน้ำนะครับ จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ห้องนะครับ แล้วก็ ในอาคารที่เพื่อนๆเห็นข้างบนนู่นเลยนะครับ ก็คือที่ทำการของน้ำตกแห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ทำการที่มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ดูในส่วนของที่ผมจอดรถบ้านกันก่อนนะครับ และนี่เลยนะครับคือรถบ้านของผมนะครับ จอดอยู่ตรงข้างห้องน้ำพอดีนะครับ ห้องน้ำจะแบ่งเป็น 3 ห้อง มีห้องน้ำผู้หญิง ห้องอาบน้ำและห้องน้ำผู้ชายนะครับ และหน้าห้องน้ำจะมีจุดต่อน้ำให้เพื่อนๆได้ใช้ด้วยนะครับ และนี่ก็จะมีลูกศรชี้ไปทางซ้ายนะครับ เป็นลูกศรของป้ายน้ำตกสวนใหม่และเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ โอเคครับนี่ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปแล้วนะครับ เส้นทางจะค่อนข้างแคบนิดนึง เดินได้ทีละคน และจะมี เรียกว่าเสาไม้ปักอยู่เป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็มีเชือกผูกเพื่อที่จะไม่ให้เราเดินหลงออกนอกเส้นทางหรือ ถ้าเพื่อนๆเดินเกิดกลัวลื่นกลัวอะไรเงี้ยนะครับ กลัวพลัดตกลงไปก็สามารถจับเชือกเดินไปได้นะครับ นี่ครับ เดินย่ำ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 ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝายกั้นน้ำนะครับ ฝายนี้คือคนเราเป็นคนสร้างขึ้นนะครับ ไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ ก็จะมีความสวยงามในระดับหนึ่งนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ นี่ครับ จะเป็นฝาย นะฝายกั้นน้ำนะครับ นี่ชั้นตั้งแต่ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ก็ลงมาข้างล่างเป็นชั้นที่ 3 เวลาถ่ายจากมุมสูงลงมานะครับ หรือเรามองจากมุมสูงก็จะดูสวยไปแบบหนึ่งนะครับโอเค เรามาเดิน กันต่อนะครับ ไปยังน้ำตกนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มจะเห็นลิบหลีแล้วนะครับ จะเป็นป้ายชื่อน้ำตกนะครับ เดินอีกนิดนึง โอเค เริ่มเห็นน้ำตกแล้วนะครับไอ้ยาสวย เชียว ไม่ผิดหวังนะครับกับการมาน้ำตกที่นี่สวยงามมากครับ และผมก็หวังอย่างยิ่งจะมีคนมาเล่นน้ำเยอะพอสมควรนะครับ และแล้วก็ ไม่มีใครเลย ยกเว้นผมคนเดียวนะครับ ที่มาน้ำตกที่นี่นะครับ ซึ่งผมมาในวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์จึงไม่มีคนมาเที่ยวเลยนะครับ นี่เป็นน้ำตกสวนใหม่นะครับ แล้วก็ข้างหน้านู่นก็คือน้ำตกนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับทางช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีกเพื่อนๆรอติดตามในคลิปหน้าครับ